สวัสดีครับทุกคนครับแจ็คกี้นะครับและตอนนี้อยู่ในช่วง lifestyle ของแจ็คกี้นะครับและในที่สุดผมก็ได้ทำข้อสอบ 3 อย่างเสร็จแล้วนะครับอาทิตย์นี้ก็เพื่อเป็นการฉลองนะครับผมก็จะไปที่ oklahoma City นะครับและที่ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า The Myriad Botanical Garden นะครับผมซึ่งมันเป็นเหมือนสวน rain forest จำลองหรือว่าสวนป่าไม้จำลองนะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้นะครับว่าแบบ rain forest เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่า oklahoma เนี่ยเท่าที่ทุกคนรู้ก็เป็นเหมือนแบบรัฐที่เรียบมากและไม่มีพวก rain forest อะไรเลยนะครับ เพราะอย่างนี้นะครับเขาก็เลยสร้างอันนี้มานะครับผมซึ่งที่นี่นะครับมีความใหญ่อยู่ประมาณ 69,000 ตารางเมตรนะครับและวันนี้ผมมีแขกรับเชิญของผมแอตตอมนะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมไปกับแอตตอมนะครับไปถ่ายที่ Botanical Garden เด็กประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับถึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าที่นั่นเนี่ยมีอารมณ์ประมาณไหนนะครับไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ The Myriad Botanical Garden แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปจ่ายค่าตั๋วเข้าก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับผมเขามีน้ำตกจำลองอะไรอย่างงี้ให้ด้วยนะครับ ก็ดูสวยดีและลื่นลมมากเลยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ลื่นลมนะครับ ดูลื่นลม อากาศตรงนี้ก็เป็นเหมือนพวกอากาศธรรมชาติหมดเลยนะครับ ใช้พวกอุณหภูมิข้างนอกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะครับผมก็คือสะพานในโดมนะครับผม โอเค จริงๆนะครับ ผมคิดว่าที่ผมบอกว่า 69,000 ตารางเมตรเนี่ยมันดูเล็กมากเลยนะครับสำหรับโดมนี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันหมายถึงพื้นที่ทั้งหมดที่เขาซื้อมานะครับ ซึ่งก็มีด้านนอกด้วยเป็นเหมือน park แต่ว่าข้างในนี้เนี่ยน่าจะเล็กกว่า 69,000 ตารางเมตรเนี่ยอย่างแน่นอนเลยนะครับ ดูมันสวนต้นไม้นะครับ เหมือนแบบ เอาจริงๆนะครับ เหมือนโชว์รูมไบเทคอะครับผม แต่ว่าสงสัยว่าถ้าคน oklahoma เขามาดูที่นี่เนี่ยเขาก็น่าจะคิดว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะครับ เพราะว่า ก็เหมือนที่ผมว่าไปนะ rain forest เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมที่ oklahoma ส่วนมากก็จะเป็นแบบเรียบหมดแล้วก็เป็นภูเขาอะไรอย่างงี้ซะส่วนใหญ่นะ อะตอมเป็นไงบ้าง
รู้สึกเหมือนโดนโกงเงินอะ
<laughs> ค่าตั๋วสำหรับ adults นะครับก็จะตกอยู่ประมาณ 8 เหรียญกว่าๆนะครับรวม tax อะไรเนี่ยก็ 2 คนก็ประมาณ 15-16 เหรียญประมาณนั้นก็ถือว่าแพงอยู่พอสมควร แต่ว่าถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 4 ขวบนะครับผมก็เข้าฟรีนะครับผมเห็นไหมตรงนี้มีพัดลมจำลองด้วยนะครับทำให้เหมือนอากาศเย็น เห็นต้นไม้เหล่านี้นี่ก็นึกถึงบ้านเลยนะครับผมก็
นึกถึงสวนหลังบ้าน
<laughs> เหมือนสวนหลังบ้านมากๆนะครับ คุณแม่ผมเนี่ยชอบปลูกต้นไม้นี้มากๆเลยนะครับผมที่บ้านแต่สำหรับ คนที่นี่แล้วเขาน่าจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่
แต่ต้นเนี้ยทุกบ้านมีอะ unique มากอะ
เหมือนต้นนี้นะครับทุกบ้านเนี่ยแบบ มีหมดนะครับไอ้ต้นแหลมๆเนี่ย
มีอยู่ในกระถางอะลำแบบ
<laughs> นี่มีแคคตัสอยู่ด้านบนด้วยนะครับผม นี่ผมจะไล่ลงมาจากด้านบนแล้วก็ลงไปชั้นล่างก่อนนะครับ แต่เอาจริงๆนะครับที่นี่ก็สวยดีนะครับผมถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็คือว่าถ้าผมเป็นคนที่นี่มาเจอที่นี่เนี่ยผมก็บอกว่าสวยแต่ว่าสำหรับคนไทยแบบเราเนี่ยผมอยู่กับต้นไม้อะไรพวกนี้มาบ่อยมากครอบครัวชอบปลูกต้นไม้ก็เห็นมันเรื่องปกติมากเลยนะครับ เห็นไหมมีแบบต้นปาล์มอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ด้านหลัง โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะพาลงไปดูโซนด้านล่างนะครับว่ามีอะไรบ้าง โห มีต้นไม้นี่คือแบบ ทุกชนิดที่เราเห็นที่เอเชียเลยนะครับ
อากาศก็เหมือนอยู่ไทย
อากาศนี่ก็ร้อนอยู่พอสมควรนะครับเหมือนอยู่บ้านไทยเลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้มันก็มีทำเป็นชาร์ตนะครับผมว่าให้ดูว่าแต่ละภูมิประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาดูประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเหมือนแนวแบบสวาน่านะครับผมโอเคครับ ตรงนี้แล้วก็เข้ามาจุดไฮไลท์ของเขาแล้วนะครับ ที่เหมือนเหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากเลยนะครับผม ก็ สวยมาก อะตอมสวยไหม พระเอก MV ได้เลยนะครับ
เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป
โอเค เราไปชมจุดต่อไปเลยนะครับผมของที่ Botanical Garden นี่นะครับผม ด้านล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนโซนพวกจุดต้นไม้ที่หาได้ในป่า rainforest อะไรอย่างนี้นะครับผมเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ที่นี่เนี่ยเขามีต้นไม้รวมทั้งหมดเป็นหลายหมื่นต้นเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเขาเอามาแค่อย่างละต้นนะครับผม <laughs> ตั้งเป็นแต่ละอย่างละกระถางอะไรอย่างนั้นนะครับ และเพิ่มความให้มันเหมือน rainforest มากขึ้นก็มีนกนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงมาตรงด้านล่างนะครับ โซน rainforest ที่เขาเรียกกันนะครับ ข้างบนดูเหมือนจะเป็นเหมือนโซนสวาน่าเหมือนพวกแบบทะเลทรายอะไรอย่างงี้นิดหน่อย ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนธีม rainforest นะครับผม ทาง rainforest เรารู้ดีนะครับ มีนกแค่ตัวเดียวนะครับ วันหนึ่ง you เคยเดินเข้าป่าไหม
เจอทุกคนเลย
<laughs> นี่ไงเดินเข้าป่าเจอนกตัวหนึ่งนะครับ
มันถามอยู่ปะ
ถาม
ว่า
ทำไมถึงเดินเข้าป่า เริ่มเย็นแล้วนะตรงนี้
น่าจะบอกเขาเปิดแอร์
อ๋อ ข้างบนเขาพยายาม maintain theme ให้มันร้อน savanna desert ร้อนมาก ด้านล่างนี่เลยเปิดแอร์ให้มันเย็นๆ เหมือน rain forest นะครับ
ด้วย
โอเคครับ เดินมาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ 200-300 กว่าบาทนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มไหมอะตอม
คุ้มมาก
<laughs> ก็คุ้มนะครับผมได้บรรยากาศ เพราะว่าตั้งแต่มาเรียนที่นี่ 3 ปีเนี่ยไม่เคยมาเลยนะครับ จนกระทั่งมาทำ channel อะไรพวกนี้ลงนะครับผมก็ถือว่าสวยอยู่พอสมควรนะครับที่นี่ ผมเอะใจอย่างหนึ่งครับ ต้นมะม่วงของที่นี่นะครับ มันแบบ สีมันแบบมีสีที่แปลกมากเลยนะครับ เทียบกับประเทศไทยเนี่ยมันจะออกเขียวๆที่นี่มันจะออกแดงๆนะครับผม จำได้ว่าตอนนั้นทำข้าวเหนียวมะม่วงให้คาวินทานเนี่ยก็ไปหามะม่วงนานพอสมควร
ของกิน
ไม่ดีเลยนะครับ เอาจริงเดินไปเดินมาที่นี่ดูรวมๆแล้วก็มีเสน่ห์เหลือเกินนะครับผมก็คือเอาจริง ๆ ก็ดูสวยสำหรับในสายตาของเขา แต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันธรรมดานะครับ แต่ก็ดูดีนะครับผมเพราะว่าความจริงได้ student discount ด้วยแหละครับผมเรียนมหาลัยมันก็เลยได้ลดราคาด้วย ก็มีเท่านี้แหละครับผมสำหรับข้างในโดมนะครับเดี๋ยวว่าออกไปดูข้างนอกกันเลยนะครับ ว่าข้างนอกเนี่ยมีอารมณ์ประมาณไหนนะครับ ไปชมกันเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับผม อารมณ์ข้างนอกเนี่ยก็คือสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ร้อนนะครับผมแต่ว่าลมที่นี่เนี่ยก็แรงนะครับ ก็ทำให้มันสบายนะครับ อากาศตอนจบ โอ้โหเนี่ยอะตอมเนี่ยเขาเอะใจตั้งแต่อยู่ในนั้นแล้วนะครับ ว่าเห็นแม่น้ำสีเขียว อะตอมตื่นเต้นไหมแม่น้ำสีเขียว <laughs> โอ้โหนี่เขียวแบบเขียวเฮลบูบอยเลยนะครับ ไม่รู้ว่านี่มัน ตั้งใจเขียวหรือว่ามันเขียวเพราะว่าอะไรอะตอมอย่าคิดว่ามันเขียวเพราะอะไรวะ
เขาน่าจะใส่สีย้อมอยู่แล้วแหละจะเขียวซะขนาดนั้น
ไม่แบบมันอาจจะแบบ
อุ้ย
ไม่เพราะตอนแรกคิดว่าเขาเหมือนแบบฆ่าแบคทีเรียหรือว่าอะไรปะ
เป็นไปได้
มันถึงแบบเขียวดูดิ มีเป็ดด้วยนะครับผม
แจ็คตับกลับบ้านสักแก้ว
<laughs> ไปที่อินเดียนะครับ ต้องดื่มแม่น้ำคงคามาที่ oklahoma นะครับ ดื่มแม่น้ำ Botanical Garden นะครับผม ทีเดียวนี่ขึ้นมา The Hulk เลยอะที่เขียวแบบ
โอ้เขียวแบบ
เขียวแบบเขียวอืออะตอมเอะใจตั้งแต่ข้างในแล้วนะว่าทำไมเป็นเขียวออกมานี่คือเขียวแบบเขียวจริงๆอะครับเฮลบูบอยนี่เอาจริงยังสู้ไม่ได้เลยนะสีเขียวขนาดเนี้ย
เออนี่มันเขียวนีออนอะ
โอ้โหแอดมีน้ำตก โหน้ำตกนี่สุดยอดเลยนะครับผม ไม่รู้เป็นน้ำตกหรือว่าน้ำแอร์
น่าจะน้ำแอร์
โหเป็ดนี่เยอะมากเลยนะครับผมเอาจริงๆตอนอยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยผมแบบเดินที่แม่น้ำแบบพวกแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างงี้มันไม่ค่อยมีเป็ดเลย <laughs> มาใช่ปะ มาที่นี่นี่คือแบบอยู่ทุกที่เลยนะเป็ดกระต่ายกระรอกเนี่ยนี่แบบหาได้ง่ายมาก ไม่รู้ว่าที่ไทยนี่เขาจับไปทำอะไรนะครับ แต่ว่าที่นี่นี่คือเขาแบบอนุรักษ์สัตว์มากนะครับผมตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโชว์อะไรสักอย่างตอนที่มันมีอีเวนต์นะมีแบบเก้าอี้ที่นั่งอะไรตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะ
แต่ให้ผักอยู่ลงไปแล้ว
อยู่ผลักกันลงไปนี่ก็น่าจะขึ้นมาเขียวอือเลยวะ
คอนเทนต์
คอนเทนต์ เพื่อคอนเทนต์เดี๋ยวผมกำลังจะกระโดดลงไปแล้วนะครับโอเคด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโดมนะครับที่เมื่อกี้พาเข้าไปดูนะ โอเคครับนี่ก็คือไฮไลท์ของเขาแหละครับก็คือไอ้ lake แม่น้ำตรงนี้นะครับผมแล้วก็ข้างในที่มันเป็นแบบ rain forest นะครับ ทั้งหมดในมูลค่า8เหรียญกว่านะครับผมก็200กว่าบาทนะครับ200เกือบ300 ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปตรงสวนของเขานะครับผม ตอนมีอีเวนต์มีรถแบบรถ food truck ตรงนั้นเหรอ
โอ้ไม่ใช่อีเวนต์นะแค่เสาร์อาทิตย์อะ
อ้าววันนี้ก็วันอาทิตย์อ๋อก่อนโควิดเหรอ
เพราะไอ้ว่าเขาไม่ให้กิน
อ๋อ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมืองเป็นตึกอะไรอย่างงี้แล้วนะครับผม ก็เหมือนอยู่ตรงกลางเมือง oklahoma city จริงๆนะโอเค ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็น park นะครับผม ก็เหมือนที่เห็นด้านล่างก็จะเป็นเหมือน layer ลงไป ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับผมก็จะก่อนโควิดก็น่าจะมีพวกเหมือนเครื่องเล่นให้เด็กเนี่ยไปเล่นได้นะครับผมหมาหมุนอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนเด็กเล่นนะครับผม ข้างบนนี้ก็เป็นโดมอยู่
ม้าตายไปกี่ตัวแล้วไม่รู้เนี่ย
ที่นี่มันขลังจริง ๆ นะครับ โห <laughs> สุดยอด
ครั้งที่เราเที่ยวมามันยังเปิดอยู่เลย
จริงดิ
เอออันนั้นก็สวนเด็กเล่นอันนั้นแบบมันเคยแบบมีน้ำพุอะ
โห สงสัยเพราะว่าโควิดเขาก็เลยปิดหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่
โอเคครับ ทั้งหมดเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้แล้วนะครับผมไหนมาถามความรู้สึกก่อนอะตอมเป็นไง
สนุกดีครับ
สนุกดีเนาะแบบเหนือความคาดหมายหรือว่าต่ำกว่าความคาดหมาย
งั้นงั้นอะ
งั้น <laughs> สำหรับผมนี่ก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนที่ผมคิดไว้เลยนะครับ ไม่มีผิดเพราะว่า <laughs> ก็ต้องเข้าใจนะว่า oklahoma มันเป็นยังไง ก็ต้องแบบ มีความคาดหมายเนี่ยต้องต่ำนิดนึงนะครับผมนี่เผลอๆอาจจะสูงกว่าความคาดหมายผมด้วยนะครับ เพราะว่าเดินไปเดินมาเนี่ยมันก็ มีเสน่ห์จริงๆนะครับโดยรวมๆแล้ว
เอ้ยไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่
ก็สรุปสั้นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับผมกับช่องของผมที่ Jacky Lam นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับผม แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยกลับเข้ามาใน okc ใหม่นะครับไปดูที่ Bricktown นะครับผมว่ามีอะไรมั่ง Bricktown เนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารและการท่องเที่ยวอันดับแรกๆของที่ oklahoma เลยนะครับผมก็คือว่าถ้า tourist มาที่นี่เนี่ยก็ต้องไป Bricktown นะครับแล้วก็กับ Botanical Garden ก็เดี๋ยวผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับผม สวัสดีครับโชคดีครับ